ด้วยพระมหาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมราชินีได้ทรงมอบถุงพระราชทานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในหมู่ 5 ตำบลท้ายบ้านใหม่ วันนี้นายอำเภอโน่นายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการได้มอบหมายให้กำนันสามารถเจนสาริกรรม ลงพื้นที่ร่วมกับผู้ใหญ่สิทธิปกรณ์จุลแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 พร้อมด้วยจิตอาสา ได้นำถุงพระราชทานมามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในหมู่ 5 ตำบลท้ายบ้านใหม่ จำนวน 250 ถุง เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับอุทกภัยในครั้งนี้ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีที่ ทรงมีความห่วงใยพี่น้องประชาชน ชาวหมู่ 5 ตำบลท้ายบ้านใหม่และชาวตำบลท้ายบ้านใหม่ ขอน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
มอบถุงพระราชทานช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยขอให้มีขวัญกำลังใจต่อ
พระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชินีทรงมอบถุงพระราชทานช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยขอให้มีขวัญพระบรมราชินีทรงมอบถุงพระราชทานช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัย
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชินีทรงมอบถุงพระราชทานช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยขอให้มีขวัญกำลังใจต่อไป
ครับผม
ทรงพระเจริญ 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 ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ไม่รู้จะ แต่รู้ว่าปลื้มใจมากค่ะ